สวัสดีครับพบกับสันขวานนะครับแล้ววันนี้สันขวานมาทำภารกิจนอกสถานที่นะครับ อยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับผมมาทำอะไรนี่เลยครับรถ EV นะครับวันนี้สันขวานมาทำภารกิจ safety ขับขี่ปลอดภัยให้กับน้องๆหนูๆที่โรงเรียนนี้ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศด้านในกันว่าสนุกแค่ไหนไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบขับขี่ครับผม ก็ทุกครั้งที่มาทำการ safety นะครับ จะมีเครื่อง test running ตรงนี้นะครับ ให้น้องๆหนูๆได้ทำการทดสอบขี่กันนี่ฮะ เปรียบเสมือนจริงครับ มาดูหน้าจอครับ อันนี้จะเหมือนจริงนะครับ ใส่เกียร์ใส่อะไรเหมือนจริงหมดทุกอย่างนะ ก็ มีเลี้ยวมีอะไรด้วยนะครับ มีอุบัติเหตุด้วยนี่ฮะ มีเบรก นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่คือ มันทดสอบจริง ๆนะครับ เวลาขี่นะครับ ก็ ถ้า Honda Asia นะครับ ไปที่ไหนก็สามารถมาเล่นได้สำหรับเครื่องเล่นตัวนี้นะครับผมtraining นะครับตัวนี้ของ safety แล้วก็เดี๋ยวสันขวานจะไปทดสอบขี่รถจริงด้วยรถไฟฟ้าที่สนามกันนะฮะก็ตอนนี้ก็สันขวานจะลองขี่รถในสนามจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยหมวกกันน็อกต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่รัดคางนี่ต้องใส่ทุกครั้งนะครับแบบนี้ ไปฮะ มันจะมีป้ายหยุดตรงนี้นะครับ เวลาหยุดก็ต้องมองซ้ายมองขวาด้วย นี่ครับ มองซ้ายขวาเนี่ย แล้วก็ไปต่อครับ ตรงนี้จะเป็นซิกแซกครับผม ซิกแซกไป นะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องยกศพขึ้นนิดนึงครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงทรงตัวนะครับ ทรงตัวให้นานที่สุดครับผมแบบนี้ฮะ นะ นะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะให้น้องลองขับขี่ดู ไม่ยากครับผมง่ายๆครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในห้องประชุมเรียบร้อยแล้วครับกำลังทำการ อธิบายเรื่องการขับขี่นะครับ กับน้องๆหนูๆโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เดี๋ยวมาดูภาพบรรยากาศด้านในกันครับผมไปฮะ
เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมของผู้ขับขี่ มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็ก นะเรามองที่ชิวหน้า เราดูด้านข้างนะ
เดี๋ยวนี้ลองเนี้ย
บอกเลยว่าเด็กโรงเรียนสวนกุหลาบนี่ไม่ธรรมดา ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นทุกคนนะ
ไม่เร็วกว่าเปิดนี้
เป็นยังไงบ้างครับน้องหลังจากที่ได้ทำการทดสอบขับขี่ตัวนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
สนุกมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอยากขี่ไหมครับ
อยากครับ
ก็ไม่ทราบว่าที่บ้านนี่มีมอเตอร์ไซค์ขี่ไหมฮะขี่มาโรงเรียนทุกวันไหมฮะ ก็อย่าลืมนะฝากไว้ด้วยสำหรับหมวกกันน็อกทุกครั้งนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับโอเคฮะ
ปล่อยประมาณ5เบรก นะครับเวลาเลี้ยวนะครับหรือว่าเวลาเราบังคับรถ มันจะเกิดการยุบตัวนะครับแขนนะแขนมันก็จะเป็นโช้คอัพอัตโนมัติในตัว มันจะเป็นช่วยซับแรงนะ คือจะเล่นเนี่ยเบรกพร้อมกันสองเบรกนะครับ
ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม safety ในโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลยครับดูฮะนี่ฮะอันนี้คือ testing ของเราแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนักเรียนที่ทดสอบกัน ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆ safety ของ Honda Asia นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในเพจ Asia City Motor มอไซค์ Honda ชลบุรีนะครับผมแล้วก็ถ้าสนใจรถก็ฝากโทรมาได้นะครับเบอร์ 0 3 3 1 3 5 0 3 1สำหรับวันนี้สันขวานต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ